สมัยก่อน ครั้งพระพุทธกาลนั้น เมื่อกุลบุตร ได้เข้ามาบรรพชาอุปสมบท กับอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลาย เมื่อเรียนรู้กรรมฐานแล้ว ท่านก็บอกให้ ไปเจริญภาวนา ตามป่าที่สงบสงัด หรือบนเขาที่สงบสงัด หรือในถ้ำ ที่ห่างไกลผู้คน เพื่อที่จะทำจิต ให้สงบ ด้วยการบำเพ็ญสมาธิภาวนา เพราะการอยู่ในสถานที่สงบสงัดนั้น ไกลจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ทำให้การกำหนด สติ ทำสมาธิภาวนา เป็นไปได้ง่าย ในทุกๆวันนี้ พระกรรมฐาน สายหลวงปู่มั่น หรือพวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นลูกศิษย์สายหลวงพ่อชาก็ตาม ก็อาศัยสถานที่สงบสงัด ตามวัด หรือตามสำนัก ซึ่งไกลจากหมู่บ้าน ไกลจาก ความไม่สงบ เมื่อเรามาอยู่ในสถานที่สงบสงัด ถ้าเรามีความมุ่งหวัง ตั้งใจประพฤติบัติ เพื่อมุ่งหวัง ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานในที่สุด การอยู่ในสถานที่สงบสงัดนั้น จึงเกิดประโยชน์อย่างยิ่ง แม้ว่าเราจะมาอยู่รวมกัน เป็นหมู่เป็นคณะก็ตาม แต่ก็ต่างคนต่างปฏิบัติ มีข้อวัดประพฤติบัติ เพื่อความสงบเรียบร้อยในหมู่คณะ เมื่อมีเวลาส่วนตัว เราก็ต้องปรารภความเพียร ตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาหรือตื่นจากจำวัด มีสติ ตามรักษาจิตของตน มีสติกำกับจิตใจเราไปตลอด ทุกๆขณะจิต ในเบื้องต้นนั้น จะเผลอสติซะส่วนมากก็ตาม แต่เราก็พยายามตั้งสติ คือความระลึกได้ขึ้นมาอยู่เสมอๆอยู่กับกรรมฐานบทใดบทหนึ่งซึ่งถูกกับจริตของเรา เมื่อมีเวลาว่างเราก็สำรวม ในอิริยาบถนั่งสมาธิ สำรวมในอิริยาบถเดินจงกรม ทำสมาธิภาวนา ทำให้มากเจริญให้มาก เพื่อให้ใจของเรานั้นมีความสงบเกิดขึ้น สำรวมใจของเรา ไม่ให้ยินดียินร้าย ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ถึงแม้ว่าจะมีอารมณ์ ความพอใจความไม่พอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็ตาม แต่เมื่อเรา บำเพ็ญสมาธิภาวนาอยู่เสมอ ก็จะก่อให้เกิดกำลังของสติ ซึ่งจะระลึกรู้เท่าทันอารมณ์ ระลึกรู้เท่าทันกิเลส ซึ่งเกิดขึ้นในใจของแต่ละบุคคล แต่ถ้าใจของเรานั้นไม่มีสมาธิ ก็ไม่มีสติตั้งมั่น เมื่อไม่มีสติตั้งมั่น ใจก็ไม่เห็นอารมณ์ไม่เห็นกิเลส เพราะใจตกเป็นทาสของอารมณ์ตกเป็นทาสของกิเลส เมื่อไม่มีสติไม่มีปัญญารู้เท่าทันอารมณ์ ก็ไม่สามารถที่จะพิจารณา เห็นความไม่เที่ยงของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสได้ ไม่สามารถที่จะวางใจให้เป็นอุเบกขาได้ เพราะฉะนั้นการที่จะมีสติ ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ การที่จะมีสติ ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันได้ก็ต้อง ฝึกหัดบำเพ็ญสมาธิบารมี ต้องมีความอดทนมีความเพียรไม่ท้อถอย ในการที่จะปรารภความเพียรอยู่เสมอในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นฤดูฝนก็ตาม หรือฤดูหนาวหรือฤดูร้อนก็ตาม แล้วก็ บำเพ็ญภาวนาปรารภความเพียรอยู่เสมอ ไม่ให้อากาศ ดินฟ้าอากาศมาเป็นอุปสรรคต่อการบำเพ็ญภาวนา หาโอกาสหาเวลา กำหนดสติทำสมาธิอยู่เสมอ เพื่อให้ใจของเรานั้น มีความสงบเกิดขึ้น เพื่อที่จะให้มีสติปัญญา ระลึกรู้เท่าทันอารมณ์ระลึกรู้เท่าทันกิเลส ถ้าเรามีสติมีสมาธิตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน เราจะเห็นความรู้สึกนึกคิดทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเกิดขึ้นที่ใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนึกคิด ที่เป็นความโลภก็ตาม ความรู้สึกนึกคิดที่เป็นอารมณ์ความโกรธความพอใจความไม่พอใจก็ตาม เราจะมีสติปัญญาที่จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง เห็นความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง ใจของเรานั้นก็วางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์เพียงชั่วคราวก็ตาม ก็จะทำให้เรามีสติมีสมาธิ ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน จิตเป็นกลางเป็นเวขา กิเลสอย่างหยาบ คือความพอใจความไม่พอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนั้น เราจะมีสติมีปัญญารู้เท่าทันอารมณ์อยู่เสมอ ถ้าจิตของเราเป็นหนึ่งเป็นเอกตาลมเอกตาจิต ทรงสมาธิตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นสมาธิจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าใจของเรานั้นไม่มีสมาธิ ใจกับอารมณ์นั้นก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ไม่สามารถที่จะมีสติมีปัญญาพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ ไม่สามารถที่จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงไปจากจิตใจของเราได้ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ ทุกท่าน จึงสอนลูกศิษย์ ให้พยายามหลีกเล่นบำเพ็ญภาวนา ปรารภความเพียรทั้งกลางวันทั้งกลางคืน การพักผ่อน กลางคืนก็ประมาณ4 ชั่วโมง ฉันภัตตาหารแต่พอดีไม่ให้มากเกินไปไม่ให้น้อยเกินไป ฉันเพียงเพื่อปฏิบัติภาวนาวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้น เวลานอกนั้นเป็นเวลา ปรารภความเพียร มีสติ ตามรักษาจิตของตนทุกๆขณะจิต ตัดความกังวลใจทั้งหลายทั้งปวงออกไป ไม่ว่าจะเรื่องทางบ้านญาติพี่น้องต่างๆตัดออกไป อารมณ์ซึ่งเป็นอดีตก็ตัดออกไปอารมณ์ซึ่งเป็นอนาคตก็ตัดออกไป พยายามตั้งสติอยู่ปัจจุบันให้มากที่สุด จึงจะเห็นจิตเห็นอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้นที่ใจของเรา สติปัญญา เมื่อเกิดขึ้นจากการบำเพ็ญสมาธิ จึงจะสามารถพิจารณา ละวางอารมณ์ ความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจ ให้ออกไปจากจิตใจเราได้ทำจิตให้ว่างจากอารมณ์อยู่เสมอ แต่การพิจารณาอารมณ์นั้น แม้เราจะพิจารณาทุกๆวันก็ตาม ที่มีอารมณ์เกิดขึ้นไปในใจของเรา สติปัญญาก็ต้องทำงานทุกๆวัน วันนี้ตาเห็นรูปนี้หูได้ยินเสียงนี้เกิดความพอใจ เกิดความไม่พอใจ เราก็ต้องมีสติมีปัญญาพิจารณาปล่อยวางอารมณ์ให้จิตเป็นกลาง พรุ่งนี้รูปใหม่เสียงใหม่รสใหม่ กลิ่นใหม่สัมผัสใหม่ ก็มีความพอใจมีความไม่พอใจ สติปัญญาก็ต้องพิจารณาปล่อยวาง ให้จิตว่างจากอารมณ์ เมื่อจิตว่างจากอารมณ์ ถ้ากำลังสมาธิ ยังมีไม่มาก ในการที่จะ มีกำลัง ที่จะพิจารณาร่างกาย เราก็หาโอกาสหาเวลาสำรวม ในยาบทนั่งสมาธิเดินจงกรม ทำให้มากเจริญให้มาก จนจิตค่อยๆเกิดความสงบเกิดขึ้นเกิดปิติ ของสมาธิ ทำให้มากเจริญให้มากก็เกิดความสุขของสมาธิ เมื่อบำเพ็ญสมาธิภาวนาอยู่เสมอ จิตก็เป็นอุเบกขาของสมาธิ ถ้าจิตสงบละเอียดได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นกำลังของจิต ซึ่งมีกำลังซึ่งเข้มแข็ง มีพลังของจิต มีพลังของสติปัญญา ซึ่งจะพิจารณา อารมณ์ได้ง่ายปล่อยวางอารมณ์ได้ง่าย หรือจะพิจารณาร่างกาย ก็จะมีสติมีปัญญา ที่จะจดจ่ออยู่ในเรื่องเดียว จะพิจารณาร่างกาย จะพิจารณามรณานุสติก็ดี ก็จะพิจารณา ให้ใจเราเห็น ความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของกายนี้ จะพิจารณาการ32ก็ดี เบื้องต้น เมื่อมีสมาธิเกิดขึ้นก็ใช้สติปัญญา ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณา จะพิจารณาผมก็ดีจะพิจารณาหนังก็ดีจะพิจารณากระดูกก็ดี หรือจะพิจารณาอาการ32ส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายนี้ สติปัญญาซึ่งแฝงด้วยสมาธิจะจดจ่อ อยู่ในเรื่องของร่างกาย พิจารณาเห็นความเป็นปฏิกูลความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนอยู่เสมอ เมื่อสติปัญญา พิจารณาโดยแยบคายลงไป เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของกายนี้ ในเบื้องต้นนั้นก็จะเกิดความสลดสังเวช ในขณะจิตหนึ่งก็จะเกิดปิติ และเกิดอุเบกขาการวางเฉยขึ้นมา ทำให้จิต พักอยู่ในความสงบ เมื่อจิตออกจาก ความสงบจะมีกำลังของสติปัญญาซึ่งเข้มแข็งมาก จิตจะเป็นกลางเป็นเวขา ทรงสติทรงสมาธิอยู่ในปัจจุบัน แม้ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจิตก็ไม่ค่อยหวั่นไหวมีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน มีปัญญาที่จะพิจารณาปล่อยวางอารมณ์ออกไปจากจิตใจเราได้ หรือเมื่อจิตสงบแล้วจะพิจารณาอสุภกรรมฐานก็ได้ บางคนถูกจริตกับการพิจารณาอสุภกรรมฐาน จะพิจารณาอสุภะภายนอกก็ดี หรือจะพิจารณาอสุภะภายในร่างกายเราก็ดี กำหนดขึ้นมาในใจของเรา เมื่อจิตสงบกำหนดอสุภกรรมฐานขึ้นมา ใช้สติปัญญาพิจารณาให้เห็นความเสื่อมความไม่เที่ยงความแตกสลายลงไป เมื่อภาพนิมิตหายไป จิตจะเกิดสดสังเวชหรือเกิดปิติหรือเกิดการวางเฉยก็ตามก็มีสติรู้อยู่ในปัจจุบัน ด้วยกำลังแห่งศีลด้วยกำลังแห่งสมาธิด้วยกำลังแห่งปัญญา ที่พิจารณาร่างกายอยู่เสมอ ก็จะเกิดความชำนาญในการพิจารณากายในกายนี้ ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน หรือจะพิจารณาแยกแยะ ให้เห็น เป็นธาตุกรรมฐานก็ได้ แยกแยะร่างกายนี้ซึ่งประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ พิจารณาแยกแยะออกเป็นส่วนๆ ส่วนประกอบของร่างกายนี้บางส่วนก็เป็นธาตุลม บางส่วนก็เป็นธาตุน้ำ บางส่วนก็เป็นธาตุไฟ บางส่วนก็เป็นธาตุดิน แยกแยะออกเป็นส่วนๆ จนใจเห็น ความว่างเปล่าความไม่มีตัวตน ความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน เมื่อจิต เห็นความว่างในกายตน จิตก็จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ในกายตนไปทีเล็กทีน้อย จิตก็จะเป็นอุเบกขาวางเฉย แม้ในเบื้องต้นนั้นการพิจารณามรณานุสติก็ดี อาการ32ก็ดี อสุภกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐานก็ดี ในเบื้องต้นนั้นอาจจะปล่อยวางเพียงชั่วคราวก็ตาม แต่ถ้าเราปรารภความเพียรอยู่เสมอ ใจของเรานั้นทรงศีลคือธรรมวินัย อยู่ในขอบเขตของธรรมวินัยให้เป็นปกติ บำเพ็ญสมาธิภาวนาจนจิตเป็นหนึ่งเป็นเอกตารมณ์อยู่เสมอ เมื่อกำลังของสมาธิทรงตัว มีสติ คุมใจในปัจจุบัน อารมณ์เกิดขึ้น ทุกอารมณ์ซึ่งเป็นกิเลสอย่างหยาบในเบื้องต้น สติปัญญาจะเห็นและพิจารณาละวางไปได้ หรืออารมณ์ละเอียดขึ้นกิเลสละเอียดขึ้นก็ตามสติปัญญาก็จะละเอียดตามพิจารณาปล่อยวางไปได้ เมื่อจิตว่างจากอารมณ์เราก็ยกร่างกายขึ้นมาเป็นประจำ พิจารณากายในกายนี่แหละ สติปัญญาซึ่งหมั่นพิจารณากายในกาย ด้วยกำลังของสมาธิเป็นพื้นฐาน ใจก็จะค่อยๆเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนกายนี้ ถ้ากำลังสมาธิไม่เพียงพอ สติปัญญาก็ไม่คม พิจารณาร่างกายก็ไม่เห็น เมื่อไม่เห็นเกิดความฟุ้งซ่านภายในใจ ก็หยุดการพิจารณาร่างกายแต่ปรารภความเพียรด้วยการบำเพ็ญสมาธิ มีความอดทนมีความเพียรทำให้มากเจริญให้มาก เมื่อทำสติให้ต่อเนื่องสมาธิก็ย่อมเกิดขึ้น เมื่อสมาธิเกิดขึ้นก็ก่อให้เกิดพลังของสติ ที่จะระลึกรู้เท่าทันอารมณ์ระลึกรู้เท่าทันกิเลส เมื่อกิเลสเกิดขึ้นที่ใจสติปัญญาก็จะเห็นอาการของจิตอาการของกิเลสทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเกิดขึ้นที่ใจ มีปัญญาอุบายปัญญาที่จะพิจารณา ปล่อยวางความโลภปล่อยวางความโกรธปล่อยวางความทุกข์ออกไปจากจิตใจของเราทุกๆขณะจิต ถ้าเรามีความมุ่งหวัง ที่จะละความโลภละความโกรธละความทุกข์ให้สิ้นไปจากจิตใจของเรา เราก็ไม่ทิ้งข้อวัตรปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์วางไว้ บำเพ็ญในศีลเป็นเบื้องต้นบำเพ็ญสมาธิเป็นท่ามกลาง สติปัญญา ความเห็นชอบความเห็นที่ถูกต้องเกิดขึ้น เราก็พิจารณาร่างกายนี่แหละ พิจารณาซ้ำๆซากๆเพราะใจของคนเรา ก็ย่อมมีอุปทานยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเรา จึงก่อให้เกิดความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นการพิจารณาร่างกายนี้เพื่อถ่ายถอน ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน สติปัญญาซึ่งพิจารณาอยู่เสมอจะเกิดความชำนาญในการพิจารณาร่างกาย แม้จะพิจารณาการ32ในเบื้องต้นก็ตามก็จะค่อยๆมีความชำนาญเกิดขึ้น เมื่อจิตสงบแล้วก็พิจารณาร่างกาย เมื่อพิจารณาแล้วก็พักจิตในความสงบ จะพิจารณาสุภาพกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐานก็ดีก็เป็นเช่นเดียวกัน จุดประสงค์จุดมุ่งหมายก็เพื่อให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนกายนี้ ใจของเรานั้นจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนไปทีเล็กทีน้อย ความสงบความเยือกเย็นใจก็ค่อยๆเกิดขึ้น หรือความสุขที่แท้จริงก็จะค่อยๆปรากฏขึ้นไปในจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นไม่ว่าการเวลาจะผ่านพ้นมา นี่ก็กลางพรรษาค่อนพรรษาไปแล้ว ใกล้จะออกพรรษาแล้วก็ตาม อดีตก็ผ่านพ้นไปแล้วอนาคตก็ยังไม่มาถึง ให้ตั้งสติปรารภความเพียรในปัจจุบันอยู่เสมอ ถ้าเรามีสติ เฝ้าดูกิเลสไปในใจของเรา ความโลภเกิดขึ้นก็พิจารณาละไปได้ง่าย ซึ่งถ้าใจของเรานั้นไม่ปรารถนาอะไร ปรารถนาที่จะรู้ธรรมเห็นธรรม หรือปรารถนาที่ให้ใจเป็นธรรม ความโลภก็ไม่ควรให้เกิดขึ้น แม้จะมีความโลภเกิดขึ้น ในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็พึงมีสติมีปัญญา มีความมักน้อยสันโดษ พิจารณา ละความโลภไปจากใจของเราอยู่เสมอ สำหรับสมณะเรา หรือพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ก็อาศัยเพียงบริขาร8ปัจจัย4จากชาวบ้านก็เพียงพอต่อการประพฤติปฏิบัติในวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ถ้ามีความมุ่งหวังในการที่จะรู้ธรรมเห็นธรรม ก็ทำให้ความโลภกิเลสตัณหา ไม่เป็นอุปสรรค ต่อใจของเรา เพราะเรามีความมักน้อยสันโดษอยู่เสมอปรารภความเพียรอยู่เสมอ ใจเราก็สามารถควบคุมอารมณ์ได้ อารมณ์ความโกรธความไม่พอใจ ถ้าเรามีสติควบคุมใจของเราอยู่เสมอ เราก็สามารถที่จะ ทำใจให้สงบเย็น ด้วยการเจริญเมตตาอยู่เสมอๆแม้นกระทบกระทั่งอารมณ์ โดยเมื่อเผลอสติหรือขาดสติก็ตาม แต่สติ ของเราก็จะระลึกรู้เข้ามาได้ทันถ้าเราปรารภความเพียรอยู่เสมอ เมื่อสติระลึกรู้ว่าเรามีอารมณ์ขุ่นมัว มีอารมณ์ไม่พอใจ สติสมาธิความอดทนอดกลั้นต่ออารมณ์ก็จะมีขึ้นมา และมีอุบายปัญญาในการที่จะพิจารณา เห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจ ก็สามารถที่ปล่อยวางอารมณ์ออกไปได้ใจเราก็ว่างจากอารมณ์ มีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน สติปัญญาซึ่งตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันนี้ ก็จะเห็นกิเลสตั้งแต่อย่างหยาบ ถ้าสติปัญญาละเอียดขึ้นก็จะเห็นกิเลสอย่างกลาง สติปัญญาละเอียดขึ้นที่สุดก็จะเห็นกิเลสอย่างละเอียด ก็ค่อยๆละกิเลสไปทีเล็กทีน้อย กิเลสก็อยู่ที่ใจความทุกข์ทั้งหลายอยู่ที่ใจ จะดับความทุกข์ดับกิเลสก็ดับที่ใจ การจะดับความทุกข์นั้น การจะดับความโลภความโกรธความทุกข์นั้น ก็ต้องบำเพ็ญศีลเป็นพื้นฐานบำเพ็ญสมาธิเป็นท่ามกลาง บำเพ็ญปัญญาเป็นที่สุด เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายควรที่จะพยายามหลีกเล่น หาโอกาสหาเวลาบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่เสมอปรารภความเพียรในทุกๆวันไม่ท้อถอย ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งหรือทำกิจการงานอะไรก็แล้วแต่ก็มีสติปรารภความเพียร พยายามสำรวมใจของเรา พยายามเฝ้าดูกิเลสภายในใจของเราไม่ต้องไปสนใจในจริยาบุคคลอื่น สนใจกิเลสภายในใจของเราว่าเรายังมีความโลภอยู่หรือไม่ เรายังมีความโกรธอยู่หรือไม่ เรายังมีความทุกข์ ความไม่สบายใจหรืออยู่หรือไม่ ถ้าเราเห็นกิเลสเห็นความทุกข์ซึ่งครอบงำจิตใจของเรา เราพยายามที่จะละกิเลสอยู่ทุกๆขณะจิต ก็ทำให้ใจของเรานั้นค่อยๆบรรเทาบางไปจากความโลภความโกรธความทุกข์ทีเล็กทีน้อย หลักหรือแนวทางการประพฤติบัติ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ทรงชี้ทางบอกทางแก่พุทธบริษัททั้งหลาย หรือสืบต่อกันมาจนถึงครูบาอาจารย์ของเรา ก็คือการบำเพ็ญศีลบารมีนี่แหละ การบำเพ็ญสมาธิบารมี การบำเพ็ญปัญญาบารมี เพื่อให้มีสติมีปัญญาที่จะพิจารณาปล่อยวาง หรือดับความโลภดับความโกรธดับความทุกข์ให้สิ้นไปจากจิตใจของแต่ละบุคคล เพราะฉะนั้นให้พยายามมีสติ ตามรักษาจิตของตนอยู่เสมอ อดีตก็ผ่านพ้นไปแล้วอนาคตก็ยังไม่มาถึงให้ตั้งสติอยู่ในปัจจุบัน มีความอดทนมีความเพียรในการที่จะละกิเลสออกไปจากจิตใจของเรา มีความอดทนมีความเพียรในการที่จะพัฒนาจิตใจของเรานั้น ให้ดียิ่งขึ้นไป ด้วยการบำเพ็ญศีลบำเพ็ญสมาธิบำเพ็ญปัญญา ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้จิตใจของเรานั้น บรรเทาบางไปจากความโลภความโกรธความทุกข์ทีเล็กทีน้อย จนกระทั่งทำกิเลสให้สิ้นไปจากจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นอย่าพากันประมาท ในทุกๆวัน ชีวิตของเราก็สั้นไปสั้นไป ให้มีความอดทนปรารภความเพียรกันทุกๆคน ให้ต่างคนต่างสำรวมจิตใจของเรา การพูดคุยกันก็พูดคุยแต่น้อยพูดแต่จำเป็นพูดแต่พอดี ไม่มีเหตุก็ไม่ต้องพูดคุยกันต่างคนต่างสำรวมกายวาจาใจ เฝ้าดูกิเลสในจิตใจของแต่ละบุคคล ให้พยายามสนใจในการประพฤติบัติ ปรารภความเพียรในทุกๆวัน ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ทำให้จิตใจของเรานั้น มีความสงบเยือกเย็น หรือมีความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้น วันนี้ก็ให้ความคิดเห็นพวกเราพอสมควรก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้
ธรรมยังวะทกถาสาธุกรังคทามาเส สาธุ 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 อนุโมทา